i-VTEC เกียร์ออโต้ตัวรถสีดำนะคะลำดับที่ครอบครองลำดับที่ 1 ด้วยเรียนเชิญค่ะ
รถมือเดียวนะลูกค้าระบบผู้ครองแบบที่หนึ่งเลยค่ะลูกค้า 25คันนี้ลูกค้าตามบริการเลยค่ะลูกค้าคันนี้มาดูกับด้านซีวิกลูกค้าเป็นตัว S นี้ค่ะตัวรถ2007 2007ลูกค้าคันนี้1,804รถเกียร์ออโต้สีดำคันนี้นะคะ ลูกค้าชมรถได้เลยคันนี้ลูกค้าราคาเปิด 60,000 บาท
หลักหมื่นรีบยกเลยค่ะ
มาเลยค่ะราคานี้ซื้อได้ค่ะลูกค้า
ไม่ต้องลังเลแล้วค่ะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งท่านค่ะ
คันนี้ไม่มีล้อแม็กนะ บริการระบุว่ามีล้อแม็กคันนี้ไม่มีล้อแม็กนะคะลูกค้าตามนี้เลยนะ6บาทที่ร้านให้ราคามาก่อนแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยนะได้มากกว่าเฉลี่ย60,000ลานบนออนไลน์สู้ต่อไปต่อเลยค่ะกดไม่ได้แจ้งได้เลยค่ะ60,000 บาทลานประมูลนะ60,000 บาท6บาทนับหนึ่ง 6บาทนับสอง 6บาทสองออนไลน์แล้วค่ะแล้วก็สู้ต่อยกมาได้เลยค่ะ6บาท2
นับหนึ่ง นับสองออนไลน์
6บาท4นะครับแล้วสู้ต่อยกมานะลูกค้า6บาท4ออนไลน์แล้วค่ะ64,000 64,000 6,000ที่ลาน8,000ที่ลานนะ68,000ที่ลานแล้วครับแล้วได้มากกว่านี้ไปต่อได้เลยค่ะ68,000ลานบนแล้วค่ะ68,000
เปลี่ยนค่ะ
68,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
68,000นับสอง 68,000 7บาทได้หลังราคาไปแล้วค่ะ70,000ให้ลานก่อนนะเราสู้ต่อ
นับเปลี่ยนค่ะ
bid ใหม่รบกวนสิคะนี่ค่ะ70,000 บาทให้ลานหมดก่อนค่ะออนไลน์สู้ต่อ bid ใหม่นะคะ70,000 บาทให้ลานนะออนไลน์สู้ต่อ bid ใหม่ได้เลยค่ะ70,000 บาทให้ลานหมดค่ะ70,000 บาท70,000 บาทนับหนึ่ง 70,000 บาทนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
70,000 บาทให้ลานประมูลนะออนไลน์สู้ต่อ bid ใหม่ได้เลยนะ70,000 บาทอยู่ที่ลาน2,000 ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วก็สู้ต่อยกได้เลยค่ะ72,000
ออนไลน์ค่ะ
72,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
72,000นับสอง
นับสอง
72,000ออนไลน์นะเป้าหมายเลข30628นะสู้ต่อยกได้เลยค่ะ72,000 บาท นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 72,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30628 30628 ชนะการประมูลด้วยราคา 72,000 บาท ตัวรถไม่มีล้อแม็กนะคะ ขอบพระคุณค่ะ